ผมรักนายกตู่ครับ มีคนบอกว่าคนที่รักนายกอ่ะไม่บ้าก็สติไม่ดี แต่ผมก็ปกติดีทุกอย่างนี่ว้าวผมรักนายกตู่ครับ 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 มีคนบอกว่าคนที่รักนายกอ่ะไม่บ้าก็สติไม่ดี แต่ผมก็ปกติดีทุกอย่างนี่ว้าว ผมรักนายกตู่ครับ มีคนบอกว่าคนที่รักนายกอ่ะไม่บ้าก็สติไม่ดี แต่ผมก็ปกติดีทุกอย่างนี่ว้าว ผมรักนายกตู่ครับ มีคนบอกว่าคนที่รักนายกอ่ะไม่บ้าก็สติไม่ดี แต่ผมก็ปกติดีทุกอย่างนี่ว้าว ผมรักนายกตู่ครับ มีคนบอกว่าคนที่รักนายกอ่ะไม่บ้าก็สติไม่ดี แต่ผมก็ปกติดีทุกอย่างนี่ว้าว ผมรักนายกตู่ครับ มีคนบอกว่าคนที่รักนายกอ่ะไม่บ้าก็สติไม่ดี แต่ผมก็ปกติดีทุกอย่างนี่ว้าว